เอาละครับทุกคนได้เวลาที่เราจะมาจัด tier list ของเดือนเป็นของเดือนมกราแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวกุมภาค่อยว่ากันที่ปลายกุมภาอีกทีนะฮะก็มาช้านิดนึงนะครับทุกคนก็ผมต้องใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูลหรือแบบทดลองใช้เรื่องของตัวละครต่างๆเนี่ยเยอะพอสมควรรวมถึงเรื่องของซามาสึด้วยนะครับตัวละครล่าสุดของเราที่เพิ่งออกมาเนาะก็เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ผมรวบรวมข้อมูลและตัดสินใจได้เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่รอบนี้นะครับเราจะมาต่างจากเดิมนิดนึงคือเมื่อก่อนเนี่ยผมทำเป็น top สิบใช่ไหมทุกคนแต่จุดเนี้ย meta เนี้ยทุกคนคือผมนั่งไล่ list top สิบละแล้วรู้สึกว่าคือมันมันไม่สมบูรณ์นะทุกคนคือรู้สึกว่ามันยังขาดตัวละคร บางตัวอยู่มันไม่ครบอ่ะมันใส่ได้ไม่ครบอ่ะทุกคนสิบอ่ะเนาะคือตอนนี้มันมีตัวละครที่เก่งๆเยอะมากซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ meta มีความหลากหลายพอสมควรนะครับมีหลายตัวที่เป็นตัวทางเลือกตัวที่เราเอามาใช้ได้จริงๆอ่ะมันมากกว่าสิบตัวมากนะครับทุกคนดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะจัด tier อีกแบบหนึ่งนะครับโดยเริ่มจาก tier สูงสุดก็คือ God นะครับแล้วลงมาก็จะเป็น S แล้วก็เป็น A แล้วก็จะเป็นตัวทางเลือกเนี่ยตัวทางเลือกเนี่ยก็จะเป็น option ที่แบบโอเคเราไม่มีพวกตามนี้เลยจริงๆอ่ะเราสามารถเอาตัวพวกนี้มาพอใช้ได้อยู่นะครับแน่นอนว่า ตรง God กับ S เนี่ยก็คือเหมือนจะเป็น top สิบได้แหละนะครับทุกคนผมก็จะพยายามเรียงด้วยตัวที่อยู่ทางซ้ายเนี่ยก็คือตัวที่เก่งกว่านะครับจะพยายามเรียงตามนั้นให้ด้วยนะฮะโอเคโดยไปเริ่มจากกฎกันก่อนนะครับกฎการจัด rank เนี่ยเหมือนเคยนะฮะอย่างแรกที่สุดก็คือตัวละครเนี่ยต้องเป็นตัวที่เจ็ดดาวขึ้นไปนะครับตรงนั้นอ่ะ stat ซี บี ที จะสมบูรณ์ที่สุดนะครับข้อที่สองก็คือต้องอยู่ในทีมที่เหมาะสมรวมถึง Equipment ต้องถูกต้องด้วยนะครับข้อที่สามก็คือ tier list นี้จัดโดยประสบการณ์ส่วนตัวของผมในการเล่น พี วี พี ข้อสุดท้ายก็จะเป็น tier list นี้นะฮะเป็นของ meta ปัจจุบันของเดือนมกราที่ผ่านมาแหละนะครับทุกคนมกราปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยโดยอันดับเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับเมื่อมีตัวละครใหม่ดังนั้นเนี่ยตัวละครที่ไม่ได้ติดไม่ได้แปลว่าไม่เก่งเสมอไปนะฮะแต่อาจจะแค่เพราะว่าไม่เหมาะที่จะใช้ใน meta นี้นั่นเองเราไปเริ่มกันที่ทีละตัวเลยนะครับโดยผมเนี่ยจัด list ไว้แล้วทุกคนคือนี่ก็คือตัวละครที่หน้าตาแบบเราจะเห็นได้ใน พี วี พี แหละนะครับทุกคนบางตัวอาจจะไม่เห็นแหละนะฮะแต่นั่นก็จะเป็นเรื่องของตัวทางเลือกนั่นเองนะครับโดยตัวแรกสุดนั่นก็คือ Ultimate Gohan นั่นเองนะครับในจุดนี้ Ultimate Gohan เนี่ยก็เริ่มจะหายไปบ้างพอสมควรนะครับเนื่องจากว่าคือเป็นตัวสีม่วงเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากใน meta นี้ใช่ไหมทุกคนดังนั้นผมคิดว่า Ultimate Gohan เนี่ยทุกคนคืออยู่ในประมาณ rank A ละกันนะครับก็ตัวละครนี้ความเก่งก็คือเรื่องของการที่แบบการ์ดฟ้าการ์ดเขียวเขาโกงมากๆนี่แหละนะครับทุกคนการ์ดฟ้าเนี่ยแรงมากๆการ์ดเขียวก็ดีมากๆคือมันจั่วการ์ดเขียวการ์ดฟ้าเยอะไปหมดใช่ไหมอันนี้ก็คือตัวละครที่น่ารำคาญมากๆตัวหนึ่งมี Endurance ด้วยมีการกัน cover change ท่าพุ่งทั้งหลายด้วยก็เป็นตัวละครที่ดีอย่างไม่ต้องสืบเลยนะฮะต่อมาคู่โกคูพิกโกโลตัวนี้ผมมองว่าเป็นตัวทางเลือกละกันนะฮะตัวทางเลือกเนี่ยผมจะไม่พูดเยอะละกันนะครับทุกคน แล้วก็ทรีไมโกคูเนี่ยคือถามว่าจุดนี้ยังโอเคอยู่ไหมทุกคนผมว่าค่อนข้างจะเห็นการแบบ drop ไปพอสมควรนะครับเนื่องจากว่าเรื่องของทีมด้วยแหละนะครับเพราะว่า ตัวเนี้ยคือจริงๆอ่ะ ด้วยความว่าเป็นเพราะเป็นตัวสีเหลืองเป็น movie อ่ะมันดันไปชนกับ Beast ทุกคนดังนั้นเนี่ยคนก็แน่นอนว่าจะเลือก Beast มากกว่าดังนั้นอ่ะผมมองว่า คือ เล่นได้ไหมเล่นได้นะครับทุกคนแต่มองว่าจะเป็นเรื่องของ Tier A เท่านั้นเองนะครับทุกคนโอเคส่วนโกจิต้า Super Saiyan สี่เนี่ยนะครับทุกคนคือแน่นอนว่า คือจุดนี้ แทบจะลืมตาอ้าปากไม่ได้เลยทุกคนคือเป็นสีม่วงและแพ้ทางหลายตัวหนักมากๆนะฮะคือแบบแทบจะเอาไปคือแทบจะแบบ เหนื่อยอะทุกคนคือเราเรื่องของการที่จะใช้ ulti ชนะธาตุและที่เมื่อก่อนที่ ulti เนี่ยจะแรงมากๆใช่ไหมทุกคนคือ ulti นี้คือแบบต้องจัดการได้สักตัวหนึ่งอะแต่ตอนนี้คือมันทำแบบนั้นไม่ได้แล้วข้อเด่นของเขาก็เลยค่อนข้างที่จะหายไปคนก็รับมือพวกการ์ดเขียวดีขึ้นส่วนเกตเคาน์เตอร์ก็ตอนนี้ก็มีตัวมารับมืออย่างเบโตดังนั้นตัวละครเนี้ยนะครับทุกคนคือผมให้อยู่ได้แค่เป็นตัวทางเลือกเลยนะฮะน่าเสียดายมากๆนะครับแล้วก็ต่อมาก็คือทามากามินะครับทามากามิเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆทุกคนแท้งดีมากๆแถมถ้าเล่นทีมไดมะเนี่ยคือ perfect เลยนะฮะดังนั้นตัวละครนี้ผมให้อยู่ rank A เลยนะฮะเป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับต่อมาไมตัวนี้ไมตัวนี้เป็น option หนึ่งที่ดีมากๆในทีมฟิวเจอร์ทุกคนเก่งมากๆตัวหนึ่งเลยไป rank A เลยนะฮะ ต่อไปก็จะเป็น free to play Vegeta ตัวนี้ จริงๆอ่ะเป็นตัวละครที่ดีมากๆทุกคนแต่ว่ามันก็จะติดเรื่องที่ว่ามันไม่มีเรื่องของการ cover change เรื่องของอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องความถึกเรื่องอะไรเนี่ยดีมากๆดังนั้นเนี่ยคือตัวทางเลือกเลยนะครับดีมากๆ ยู ไอ Goku ตัวนี้ ไม่เห็นใน meta แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตย้ายไปข้างล่างนะฮะตัวนี้ดีมากๆนะครับทรังตัวนี้ผมให้เป็นอยู่ในระดับ A เลยนะครับคือเป็นตัวละครที่พอได้ equipment มาแล้วนี่คือ perfect เลยทุกคนเป็นตัวละครที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับแล้วก็แบบถึกด้วยนะครับแต่ติดแค่ว่าอาจจะเพราะว่าเป็นสีฟ้าเนี่ยเลยอาจจะ มีปัญหาเล็กน้อยนะครับทุกคนส่วนเรื่องลำดับเนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมเรียงให้อีกทีเนาะหลังจากสุดท้ายเลยนะครับตอนนี้ก็จะผมก็จะใส่คร่าวๆไปก่อนนะฮะอ่ะมาถึงบิสโกฮังนะครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับบิสโกฮังเนี่ยแน่นอนว่าน่าจะอยู่อันดับต้นๆอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มาดูที่โรเซ่ก่อนนะครับโรเซ่เนี่ยเป็นตัวละครที่คือจุดแรกสุดตอนที่เขาออกมาเนี่ยคือเราหาโอกาสใช้คือเทียบกับตัวละครอย่างเบจิโต้คือเทียบไม่ติดเลยทุกคนแต่ถามว่าโรเซ่เนี่ยเป็นตัวละครที่ดีไหมนะครับก็เป็นตัวละครที่ดีนะเพราะว่าหนึ่งคือแน่นอนว่าเขาได้ equipment ของเขาเนี่ยเยอะแยะไปหมดใช่ไหมแล้วทีมฟิวเจอร์กำลังมาด้วยไม่พอเนี่ยก็เราจะเห็นเรื่องของการกลับมาเยอะขึ้นเนื่องจากสีเขาเนี่ยไม่ได้แย่เลยสีเหลืองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอยู่ใน meta นี้ง่ายหน่อยนะครับแล้วก็การกลับมาการมีตัวละครแบบซามาสึมาอย่างเงี้ยเขาก็เป็นคู่หูของซามาสึที่ดีมากๆนะครับแต่ก็ไม่สามารถพูดได้ว่าจะเป็นตัวละครที่อยู่ในระดับสูงกว่า A นะครับก็ โรเซ่ก็อยู่ที่ A นั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็นฟิวชั่นซามาสึตัวเซนไคตัวเก่านะครับตัวละครนี้ยังดีมากๆอยู่เลยทุกคนมันมีประเด็นใช่ไหมทุกคนว่าเราจะเทียบกับตัวฟิวชั่นซามาสึใหม่ยังไงนะจริงๆเอาตัวนี้ก็ ก็ไม่เลวเลยนะทุกคนนะอ่ะผมให้ที่ rank A แล้วกันนะครับสำหรับฟิวชั่นสมาสึตัวเซนไคนะฮะแล้วก็ Super Saiyan สองโกฮังนี่ตัวนี้ดีมากๆอย่างไม่ต้องสืบเลยทุกคนยิ่งโดยเฉพาะใน meta เนี้ยคือเขาเป็นคู่หูที่ดีมากๆกับบีสโกฮังอ่ะนะทุกคนนะตัวนี้ rank S ตัวแรกไปเลยนะครับแน่นอนยังไงก็ได้ประโยชน์ยังไงก็มีประโยชน์เอามาใช้งานได้ตลอดนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแน่นอนมี endurance มี gauge counter ที่โกงมากๆมีการ์ดฟ้าที่แรงมากๆมีการ์ดเขียว เอ โอ อี ถ้าให้ผมไล่คลิปนี้ก็คงยาวเป็นชั่วโมงได้เลยนะครับตัวละครนี้โกงมากๆแล้วก็แน่นอนว่ายังติด meta อยู่แหละนะฮะโอเคต่อมาก็จะเป็นเรื่องของโอเมก้าเชนลอน โอเมก้าเชนลอนเนี่ยทุกคนเป็นตัวละครที่ คือมันยากมากที่เขาจะหลุดไปจาก meta ถูกไหมเพราะว่ายังไงก็เก่งอ่ะเพราะว่าในจุดนี้คือโอเมก้าเชนลอนที่มี indestructible เนี่ยทุกคนไอ้ที่ตายแล้วโล่ขึ้นอ่ะอันนั้นคือมันยังไงมันก็ดีอะนะทุกคนแล้วไม่พอตอนนี้เขาเป็นตัวละครที่เอามาใช้ rush อ่าบีสโกฮังได้ด้วยใช่ไหมทุกคนเพราะว่ามีการเขาเรียกว่าการ cover change แบบ cancel ไม่ได้อ่ะอย่างนี้นะครับซึ่งพอพอมัน cancel ไม่ได้เนี่ยเวลาบีสสลับเข้ามารับ rush ของโอเมก้าเชนลอนเนี่ยทุกคนจะกลายเป็นว่าโดนเลยต่อมาก็จะเป็นเรื่องของเทเลสนะครับเทเลสเนี่ยเป็นตัวละครที่ยังไงก็ยังดีทุกคนแถมนั่นแหละมันเคสเดียวกับโอเมก้าเชนลอนเนี่ยทุกคนเอา rank S ไปเลยนะครับคือตัวละครแบบที่มันมีสองชีวิตมี indestructible เนี่ย โกงมากๆนะครับไม่พอเทเลสเนี่ยเป็น movie ใช่ไหม movie เนี่ยตรงกับบีสโกฮังมากๆทุกคนคือเอาง่ายๆถ้าเราเจอเทเลสกับบีสโกฮังคู่กันเนี่ยปวดหัวเลยทุกคนนั้นเดี๋ยวผมขอขยับขึ้นมานิดนึงโอเคประมาณนี้นะฮะคือเจอเทเลสแบบ oh my god แล้วมันก็จะส่วนใหญ่เขาก็เอามาให้เทเลสมารับ damage รับ damage รับ damage ไปเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วบีสคือเก็บเกจเต็มใช่ไหมทุกคนแล้วก็เข้ามายิงลำแสงเราบ้างนะฮะก็แทบได้ว่าเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่เอาไว้ยื้อแบบถ่วงเวลาอย่างดีเลยยอดเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับเทเลสนั่นเองนะครับโอเคไปต่อกันเลยนะฮะเบจิโต้บลูนะครับมาถึงตาของเขาบ้างนะฮะเบจิโต้บลูเนี่ยตอนนี้เราเริ่มเห็นการ drop ลงมาแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าการมาของบีสเนี่ยทำให้เขาไม่สามารถ combo ได้ยาวเหมือนเคยแล้วนะครับเพราะบีสเนี่ยจะมีเรื่องของการเพิ่ม cost ใช่ไหมทุกคนคือคีมันจะสูงมากๆใช้ประมาณ สี่ห้า การ์ดก็ คือ cost ก็สูงมากๆจนไม่สามารถออกการ์ดได้แล้วทุกคนดังนั้นเนี่ยเบจิโต้เนี่ยอาจจะประสบปัญหาเต็มๆนะครับเมื่อเจอบีสโกฮังใช่ไหมทุกคนและในจุดเนี้ยคือเนื่องจากว่าเจอคู่ปรับเป็นบีสโกฮังเนี่ยแหละนะครับอันดับก็เลยจะตกลงมาหน่อยแต่ก็ยังเป็นตัวละครที่ยอดเยี่ยมเช่นเคยนะครับโดยไม่ต้องสืบเลยนะฮะอยู่ rank S ไปเลยนะครับสำหรับเบจิโต้บลูนั่นเองนะครับต่อมาทุกคนก็จะเป็นเรื่องของมาจินเบจิต้านะครับทุกคนมาจินเบจิต้าเนี่ยถามว่าต้องถามผมด้วยเหรอว่าต้องอยู่ระดับไหนใช่ไหมทุกคนแน่นอนก็ต้องอยู่ God Tier อยู่แล้วนะครับสำหรับมาจินเบจิต้านะฮะ โกงทุกแบบนะครับ โกงทุกแบบจริงๆนะฮะตัวละครนี้ แทบจะไม่มีจุดอ่อนเลยใช่ไหมทุกคนคือแบบไอ้เกรดเคาน์เตอร์การ์ดเหลืองเนี่ย แล้วยุคนี้สมัยนี้ที่แบบการจั่วการ์ดของเรามันมันเขาเขาเหมือนเปลี่ยนสูตรคำนวณนะทุกคนเวลาเราจั่วการ์ดเหลืองมันก็จะมาเหลืองเรียงเลย สามสี่ ใบติดใช่ไหมซึ่งมันก็จะเกิดกรณีที่เราแบบโอ้โหการ์ดเหลืองเต็มมือเวลาเจอเบจิต้าเกรดเต็มเงี้ยทุกคนพังใช่ไหมแล้วก็ไม่พอมีเกรด ulti มี ulti ที่ห้ามเปลี่ยนตัวเป็น ulti เอ โอ อี อีกโอ้ทุกคนนั่นแหละตัวละครนี้ยังไงก็โกงยังไงก็ god rank แน่นอนนะครับทุกคนโอเคแล้วก็จะเป็นเรื่องของโกเทนคูสนะครับโกเทนคูสเนี่ย คือ เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็นสีแดงที่ผมคิดว่าน่าจะคือมันจะวัดอยู่กับสองตัวใช่ไหมไดมะโกคูกับเรื่องของโกเทนคูสเนี่ยสองตัวเนี้ยจะเป็นสีแดงที่แข่งจะเป็นอันดับหนึ่งกันทุกคนซึ่งแต่ละตัวเนี่ยจะมีความเด่นของตัวเองนะครับโดยโกเทนคูสเนี่ยข้อดีที่สุดก็คือเรื่องของการที่มีการสถานะผิดปกติการ debuff ทั้งหลายเนี่ยร้อยวิแรกนะครับทุกคนไม่โดนเพิ่ม cost โดย beast ไม่โดนทำลายการ์ดไม่โดนอะไรเลย นะครับตัวแบบแสบมากๆซึ่งในร้อยวิแรกเนี่ยโกเทนคูสนี่คือที่สุดแล้วไม่พอมีการเก็บเกจและเวลาสลับตัวเพื่อนเข้ามาเพื่อนจั่วการ์ดอีกคือแบบสุดยอดตัว sup ตัว buff ตัวทำ damage ทำได้ทุกอย่างตัวเนี้ยคือตัวสีแดงที่ดีมากๆซึ่ง คือผมมองว่าตัวละครเนี้ยเอาไปเลย rank S นะครับแน่นอนเก่งมากๆอีกตัวหนึ่งนะฮะซึ่ง เราก็ต้องพูดถึงตัวอีกตัวหนึ่งด้วยที่เป็นตัวสีแดงเหมือนกันที่เก่งมากๆพอๆกันนั่นก็คือไดมาโกคูใช่ไหมทุกคนไดมาโกคูเนี่ยอยู่ rank S โดยไม่ต้องสืบเลยแต่ถามว่าโอเค แข่งกับโกลเด้นคูสเนี่ย จะใครจะชนะใช่ไหมทุกคนคือไดมาโกคูเนี่ยจะออกเด่นไปเรื่อง การทำ damage มากกว่าหน่อยนะครับแน่นอนว่าไดมาโกคูเนี่ย damage การ์ดฟ้าเขาแรงมากๆการ์ดเขียวกดการ์ดเขียวแบบเกรดเต็มการ์ดฟ้าล็อกศัตรูเงี้ยทุกคนมันแบบมันเวอร์มากใช่ไหมการเก็บ stack ด้วยการ์ดเขียวการใช้การ์ดฟ้าล็อกศัตรู แถม ulti เป็นแบบ ulti แบบ projectile ยิงระยะไกลอย่างเงี้ยก็คือบีสโกฮังก็หยุดไม่ได้อีกนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวสีแดงคือไดมาโกคูเนี่ยจะเด่นเรื่องการทำ damage มากกว่าในจุดนี้เด่นกว่าโกลเด้นคูสแต่โกลเด้นคูสจะครบเครื่องเรื่องการ sup เรื่องการ อะไรมากกว่านะครับเป็นเพื่อนร่วมทีมที่แบบดีมากๆมีอุปกรณ์ที่ยอดเยี่ยมไดมาโกคูเนี่ยอาจจะพึ่งเรื่องทีมหน่อยนะครับคือมันจำเป็นจะต้องมีเรื่องของตัวอย่างถ้ามีทามากามิ number three เนี่ยคือเหมาะมากที่จะเอามาเล่นคู่กันนะทุกคนกับไดมาโกคูเนี่ยค่อนข้างอาจจะทีมจำกัดนิดนึงนะฮะตัวเลือกทีมเนี่ยไม่เยอะเท่า Golden Cruise นะครับทุกคนโอเคต่อมาก็จะเป็น Goku Black Rose ตัว Ultra นะครับที่เพิ่งได้ Equipment ไปคือตัวละครเนี้ยทุกคนคือผมคิดว่า ประเด็นคือการที่ได้ Platinum Equipment มาเนี่ย คือผมคิดว่ามันยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เขาแบบโดดเด่นขึ้นมาอย่างชัดเจนขนาดนั้นนะทุกคน อันเนี้ยคือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่ผมรู้สึกว่าแบบ คือเท่าที่ผมเจอผมไม่เคยประสบปัญหากับโกคูแบ็กโรเซ่ตัวนี้เลยนะครับคือติด paralyze มันก็ค่อนข้างยากใช่ไหมติดชาทุกคนมันมันค่อนข้างไว้ใจยากใช่ไหมครับก็ผมคิดว่าโกคูแบ็กโรเซ่เนี่ยได้ Platinum Equipment ไปแล้วนะผมให้ rank A พอนะครับทุกคน rank A เนี่ยน่าจะเหมาะสมกับเขาในจุดนี้นะฮะแล้วต่อมาก็จะเป็นเรื่องของไคโอชินนะครับไคโอชินนี่ก็เป็น rank A ไม่ต้องสืบเลยนะครับเป็นตัวละครที่ยังไงก็ดี support นี่ perfect มากเล่นกับทีมมาจินบูซาก้าก็ยังแสบเอาไว้ดักทางมาจินเบจิต้าก็ยังได้นะครับก็เป็นตัวละครที่ยังดีมากๆอยู่นะครับต่อมาก็จะเป็นโกจิต้านะครับโกจิต้าบลูตัวนี้ที่ได้เซนไคไปคือผมชอบมากๆเลยนะตัวละครนี้ชอบเป็นการส่วนตัวเลยผมคิดว่าคือเป็นตัวละครที่เล่นสนุกมากโดยเฉพาะการ์ดเขียวเขาเนี่ยนะครับแต่แน่นอนก็ก็ไม่ต้องสืบเลยว่าเป็นตัวละครที่เล่นยากพอสมควรนะครับทุกคนเพราะว่ามันแบบ คือจริงๆมันทำได้ทุกอย่างก็จริงเราอยู่ระยะไกลแล้วก็มีการ์ดฟ้าระยะไกลอยู่ระยะใกล้ก็มีการ์ดเขียวไว้ป้องกันตัวเองไม่พอมีมี disrupt ที่คล้ายๆกับบิสโกฮังด้วยเวลาเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หยุด combo ศัตรูได้นะครับมีการจั่ว ulti สองใบได้คือแบบเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ perfect นะครับแต่ว่าถ้าถามว่าจุดอ่อนอะไรที่สุดของตัวละครนี้ก็คือเรื่องความไม่ถึกแหละนะครับค่อนข้างที่จะเปราะไปนิดนึงนะฮะผมว่าก็ยังเป็นตัวละครที่ดีมากๆโดยเฉพาะเรื่องการจัดทีมก็ง่ายเล่นจาก God Ki ก็ได้ Movie ก็ได้เล่น Fusion Warrior ก็ได้คือทีมเยอะมากๆนะฮะนี่ก็คือตัวเซนไคที่ดีมากๆอย่างไม่ต้องสืบเลยนะครับสำหรับโกจิต้าบลูนั่นเองนะฮะต่อมาก็จะเป็นเขาคนนี้นะครับซุปเปอร์ไซย่าสามโกคูนะฮะเดี๋ยวผมขอย้ายขึ้นมาตรงนี้ก่อนนะฮะจะได้นึกภาพกันออกนะครับซุปเปอร์ไซย่าสามโกคูเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ เก่งขึ้นมามากๆนะครับเราจะเห็นกราฟเขาพุ่งสูงขึ้นมากๆตัวละครเนี้ยถามว่าทำไมถึงเก่งขึ้นทุกคน เพราะว่าหนึ่งเลยคือในขณะที่เบจิโต้เนี่ยโดนเพิ่ม cost โดยบีสโกฮังได้ แต่ซูเปอร์ไซย่าสามโกคูไม่แคร์อะไรทั้งสิ้นทุกคน มันไม่แคร์อะไรเลย แล้วเราจะเห็นว่าในจุดเนี้ยซูเปอร์ไซย่าสามโกคูอ่ะจะเป็นตัวละครที่ combo เราไม่หยุดแทนเบจิโต้ทุกคน เพราะว่าถามว่าทำไมถึงจะเป็นตัวละครที่ combo เราไม่หยุดใช่ไหมทุกคนเพราะว่าตัว gauge counter มันหายไปจาก meta เกลี้ยงแล้วไงทุกคนในจุดเนี้ยยิ่งโดยเฉพาะเนี่ยถึงผมจะบอกว่ามาจินเบจิต้าเนี่ยอยู่ God tier ก็จริงทุกคนแต่ว่าเราจะเห็นว่าคนเนี่ยเริ่มใช้งานมาจินเบจิต้าน้อยลงนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ตัวละครอย่างซูเปอร์ไซย่าสามโกคูเนี่ยไม่มีใครมาหยุดเลยทุกคน แบบ combo ไม่ยั้งนะฮะคือมันคือตัวละครแบบนี้มันมีทางเดียวที่จะหยุดใช่ไหมทุกคนพวก combo ยาวๆก็คือพวก gauge counter ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์ไซย่าสี่โกจิต้าไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์ไซย่าสองโกฮังไม่ว่าจะเป็นมาจินเบจิต้าเนี่ยแต่ทั้งสามตัวเนี่ย เราอาจจะไม่ได้เห็นได้ทุกแมตช์ถ้าเราไม่มีสามตัวเนี้ยเราเจอซูเปอร์ไซย่าสามโกคูทุกคน combo ยาวอ่ะยันจบอ่ะมันไม่หยุดเลยจริงๆผมเจอแล้วแบบ เฮ้ยมันจะหยุดเมื่อไหร่ <laughs> มันจะหยุดเมื่อไหร่ทำไมการ์ดไม่หมดสักทีอะไรเงี้ยพอการ์ดจะหมดปุ๊บกดการ์ดเขียวมาเหวี่ยงแล้วหมุนหมุนหมุนอ่ะไปต่ออีกโอเคยอดเยี่ยมนะครับนี่คือตัวละครที่ toxic มากๆนะฮะแล้วกลายเป็นว่า นี่อาจจะเป็นตัวละครที่โกงที่สุดในช่วงของ Legends Fest เลยก็เป็นได้นะครับทุกคน โอเค <laughs> ก็ไปอยู่ God Tier โดยไม่ต้องสืบนะครับสำหรับตัวละครนี้นะฮะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ God Goku นะทุกคน God Goku เนี่ยคือ เขาเนี่ยตอนออกมาตอนแรกสุดเนี่ยทุกคนในช่วง Anniversary เนี่ยคือแบบพังมากนะครับ แต่ในจุดนี้เขาเหมือนเปลี่ยนเป็นคนใหม่ไปแล้วนะครับ ทั้งทั้งที่คิดดูทุกคนเพิ่งมาเมื่อ Anniversary ปีที่แล้วนะครับ กลางปีปีที่แล้ว ตอนนี้เขาได้ Equipment เฉพาะตัวของเขาเรียบร้อยแล้วนะฮะ คือแบบนี่คือความพยายามที่ผู้พัฒนาเขาจะแบบทำยังไงก็ได้ให้God Goku แบบกลับมาให้ได้ทุกคน ในขณะที่หลายตัวก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ treatment นี้อ่ะทุกคน ไม่ได้รับการ <laughs> ไม่ได้รับไม่ได้รับการ buff แบบเนี้ย อย่างเช่นใครอ่ะทุกคนซูเปอร์เบจิต้าอย่างเงี้ย ตัวนั้นแย่กว่าเยอะ แย่กว่า God Goku ไม่รู้กี่เท่าเลยแย่กว่ามาก ๆ ตั้งแต่ตอนออกมาทุกคน ทุกวันนี้ยังไม่มีอะไรมา buff เลย ใช่ไหมแต่God Goku God Goku ออกมาที่หลังด้วยซ้ำแถมไม่ได้แย่เท่าซูเปอร์เบจิต้านะครับ แต่เขามาในจุดนี้แล้วนะฮะ ได้ equipment ใหม่มาเนี่ย คือถามว่าทำอะไรได้มากขึ้นทุกคนก็คืออย่างแรกที่สุดก็คือ เขาสามารถเก็บเกจแบบเต็มเลยอะลงมารอบแรกคือเกจเต็มไปเลย ซึ่งเกจเต็มของเขาเนี่ยสำคัญมากๆ เขาจะได้ damage ถาวรไม่พอเรื่องของคือทุกอย่างเนี่ยมันอยู่กับเกจเขาใช่ไหมรอบแรกเกจรอบแรกเนี่ยคือเต็มยากมากมันต้องรอเวลาใช่ไหมทุกคน อันนี้ก็คือเต็มเลย ไม่พอมีเรื่อง cancel buff มีอะไร การ์ดฟ้าก็แรงขึ้นการ์ดเขียวก็ดีอยู่แล้ว คือตัวละครนี้มันขาดอยู่นิดเดียวอะแล้ว equipment เนี่ยเข้ามาเป็น touch สุดท้าย แต่นิดเดียวคือเปลี่ยนตัวละครนี้เทพไปเลยนะครับเอา rank S God tier ไปเลยไม่ไม่ใช่ rank S เอา God tier ไปเลยครับผม ตัวละครนี้เก่งมากๆนะครับทุกคนคือแบบ เป็นตัวละครที่ดีมากๆ ไม่พอมี endurance อีก endurance เมื่อก่อนมันมีข้อเสียตรงที่เขาไม่ cancel buff ใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็ cancel buff เพราะ equipment แล้วนะฮะ และไม่พอเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถช่วยคือไปลงทีมไหนเนี่ย เราก็จะมีoption ให้สามารถใช้ equipment ของ God Goku ได้ทุกคนและ equipment God Goku นี่คือโกงทั้งนั้นเลย <laughs> ดีๆ ทั้งนั้นนะครับ นี่คือตัวละครที่ดีมากๆ โดยเฉพาะในช่วงที่meta God Ki เริ่มกลับมาเนี่ยนะครับ God Goku เป็นตัวสำคัญเลยแหละนะฮะโอเค หลายๆคนอาจจะสงสัยกับคู่นี้ใช่ไหมทุกคนเซนไคโกคูเบจิต้านะฮะเออไอคู่เนี้ยทุกคนคือผมคือผมชั่งใจคิดอยู่นานเลยว่าจะให้ tier ไหนดีทุกคนคือแบบ เชื่อไหมผมเล่นใน พี วี พี แทบไม่เคยเจอเลย <laughs> แทบไม่เคยเจอเลยนะฮะ แล้วผมก็เอาไปใช้ช่วงที่showcase ช่วงแรกใช่ไหมเล่นอยู่พักใหญ่ๆนะครับ ก็สรุปได้เลยว่าตัวละครเนี้ย ทุกคนคือมันมันไม่ถึง rank A อะ <laughs> คือผมให้มันเป็นตัวทางเลือกแล้วกันนะครับ ทุกคนก็ คือข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเนี่ยของคู่เซนไคเนี่ยทุกคนคือมีคนเขาไปทำดูคำนวณมาแล้วนะครับ คือปกติตัวเซนไคมันจะ buff ให้เราประมาณ สี่สิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมทุกคนแต่ไอ้คู่เนี้ยคือเขาบอกว่าโอเคแท็กโกคูเบจิต้า clan เนี่ย มันจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนแต่กลายเป็นว่าคือมันไม่ใช่ว่าถ้าตรงทั้งคู่เนี่ยจะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ กลายเป็นว่าคือตรงอันใดอันหนึ่งเนี่ยก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่ดี ดังนั้นเนี่ยนี่ก็คือตัวสำรองที่ไม่ดีด้วยนะฮะแต่ก็นั่นแหละเอาไปลงสนามได้พอจะพอใช้ทำอะไรได้บ้างแหละทุกคนแต่ว่านั่นแหละ ก็ค่อนข้างที่จะ หาใช้ประโยชน์ยากนิดนึงนะครับทุกคนแต่ถ้ามีก็เป็นตัวทางเลือกหนึ่งแหละนะฮะไม่ได้ถึงขั้นกับใช้ไม่ได้เลยอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนโอเคแล้วก็มาพูดถึงสองพี่น้องนะครับสิบเจ็ด สิบแปดนะครับสิบเจ็ดเนี่ยเอาเอาพูดถึงสิบแปดก่อนแล้วกันนะครับพอสิบแปดมาก่อนเนาะสิบแปดเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ผมคิดว่า เอ่อในจุดเนี้ย ผมว่าหาวิธีใช้งานยากมากๆนะครับคือสิบแปดเนี่ยมีเงื่อนไขว่าขอต้องมีเพื่อนร่วมทีมเป็นสิบเจ็ดถูกไหมทุกคนแต่สิบแปดเนี่ยจะเป็นตัว support ที่ผมยังไม่เห็นความดีพอที่จะเอาเข้าทีมเลยจากใจนะครับ ผมเลยคิดว่าโอเคสิบแปดเนี่ยถามว่าเป็นตัวทางเลือกได้ไหมเนี่ย ก็พอได้แหละคือถ้าไม่มีอะไรจริงๆเอามาใช้ได้เล่นทีม Future Powerful Opponent Android เนี่ยได้นะครับแต่สิบเจ็ดนี่โคละกรณีกันเลยสิบเจ็ดเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับทุกคนคือมีการการ์ดเขียวจั่ว ulti เนี่ยแล้วแล้ว ulti เขาเนี่ยดีมากๆทุกคนคือเราโยน ulti เพื่อให้บีทมัน cancel buff ไปทีหนึ่งก็ได้นะครับเหมือนให้เราแบบทำหน้าที่ตรงจุดนั้นไปเลยและยิ่งถ้าเกิดสมมติว่าดาวสูงหน่อยเนี่ยตัวละครนี้คือดีมากๆเอาเอาสิบแปดไปคู่ก็ได้นะครับแต่ถามว่าจำเป็นจะต้องเอาสิบแปดไปคู่ขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าแค่เอาสิบแปดไปก็จะได้ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์แถมเรื่องกับ อ่าที่ทะลุ endurance ตลอดใช่ไหมทุกคนก็แต่แน่นอนสิบแปดอ่ะไม่ได้มีดีแค่นั้นนะครับเป็นตัวละครที่ combo ได้ด้วย damage ใช้ได้เลย ulti ดีมากๆการ์ดเขียวดีมากๆเป็นตัวละครที่สมบูรณ์มากๆตัวหนึ่งเลยนะครับทุกคนดังนั้นตัวละครนี้ผมให้อยู่ใน rank S ไปเลยนะครับสำหรับ Android หมายเลขสิบเจ็ดนั่นเองนะครับทุกคนโอเคต่อมาก็ต้องพูดถึงตัวละครนี้กันนะครับทุกคนซุปเปอร์ไซย่าโกฮังกับทรังส์นั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นตัวละครที่มาคู่กับตู้สิบแปดแล้วเนาะดังนั้นก็ ถามว่าตัวละครนี้เก่งแค่ไหนทุกคนคือแทบจะไม่ต้องสืบอยู่แล้วพอเราเห็นพวกเรื่องสองชีวิตเนี่ยทุกคนอันดับเนี่ยมัน boost ขึ้นไปเลยใช่ไหมและไม่พอเนี่ยนะครับทุกคนคือตอนเป็นร่างคู่กันเนี่ยก็ไม่ได้อ่อนเลยนะทุกคนเก่งมากๆนะครับการ์ดเขียวก็ดีมากๆใช่ไหมทุกคนแล้วเรื่องของการ combo อันยาวเหยียดของพวกเขาเนี่ยสุดๆเลยนะครับถ้าถามว่าจะมีปัญหาอะไรในร่างแรกก็มีปัญหาตอนที่สลับไปฝั่งทรังส์เนี่ยอาจจะเสียวๆนิดนึงนะครับเรื่องของการการ cover change หมดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ คือฝั่งของทรังส์เนี่ยก็จะไม่มีเรื่องของการทะลุ Blast Armor ด้วยนะครับอันนั้นก็อาจจะติดปัญหานิดนึงคือแน่นอนอ่ะฝั่งตอนเป็นคู่กันอ่ะโกฮังเก่งกว่าเห็นใช่ไหมทุกคนแต่พอแบบ เกิดมาเป็นร่างสองแล้วเนี่ยพอมาเป็นทั้งอย่างเดียวที่สืบทอดพลังของอ่าโกฮังมานี่คือโหดสุดๆนะครับอันนี้คือตัวละครที่ดีมากๆนะครับทุกคนยิ่งโดยเฉพาะในกรณีที่คือมันมันเป็นตัวละครที่แทงได้ดีด้วยนะครับทุกคนคือรับ damage ได้ดีด้วยทำ damage ได้ดีด้วย combo ได้ยาวด้วยนะครับสองชีวิตอีกอยู่ในทีมที่ดีมากๆทั้งไฮบริดทั้งทีม Future คือแบบตัวละครนี้ perfect สุดๆนะครับเอา God Rank ไปเลยนะฮะสำหรับตัวละครนี้นั่นเองนะครับโอเคต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ Beast Gohan ทุกคน Beast Gohan นี่คงไม่ต้องสืบอะเนาะทุกคนเราค่อนข้างที่จะ confirm กันได้แบบพอสมควรอยู่แล้วนะฮะคือ Beast Gohan ยังไงมันก็เก่งอะใช่ไหมทุกคนยังไงมันก็เทพนะฮะไม่ว่าจะเป็น คือมีอะไรตั้งหลายอย่างในการทำ damage นะฮะและไอการที่คุมให้ศัตรูไม่สามารถใช้ rush หรือใช้ ulti ได้อย่างสบายใจเนี่ยนะครับเป็นเรื่องไงยังไงก็โกงอ่ะทุกคนแล้วไอเรื่อง Special Beam Cannon เนี่ย ที่แบบ โผล่มายิงตัวหนึ่งตายไปเลยเนี่ยนะครับทุกคน มันจะไม่โกงได้ไงใช่ไหมในจุดนี้คือยังไงบิสโกฮังก็ดีมากๆนะครับทุกคนแล้ว Disrupt ที่หยุด combo ได้แน่ๆหลังเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะก็ บิสโกฮังก็ยังเป็นที่หนึ่งแล้วก็อยู่ในระดับ God Rank เหมือนเดิมนะครับ God Tier นั่นเองนะฮะโอเคแล้วก็จะมาถึงตัวละครใหม่ล่าสุดของเรานะครับที่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับนั่นก็คือฟิวชั่นซามาสึนั่นเองนะครับฟิวชั่นซามาสึเนี่ยทุกคน คือผมชั่งใจอยู่นานเลยตอนแรกอ่ะคือที่ผมถ้าถ้าผมทำ tier list สิบอันดับเนี่ยผมก็กำลังคิดอยู่เลยว่าโอเค มันควรอยู่ไหมในสิบเนี่ยทุกคนมันควรอยู่ไหมอันเนี้ยสุดท้ายแล้วนะผมไปลองมาเรื่อยๆนะครับลองมาลองแล้วลองอีกเลยกับตัวเนี้ยนะฮะพยายามหาข้อดี พยายามหาข้อดีนะครับทุกคน คือผมก็สรุปได้ว่าตัวละครเนี้ยเป็นตัวละครที่เก่งอยู่นะครับทุกคนแต่ว่ามันจะเป็นตัวละครที่พึ่งดาวมากๆนะฮะเป็นตัวละครที่ต้องดาวสูงเลยแหละนะครับถึงจะเก่งดังนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าผมบอกว่า tier list นี้คือเจ็ดดาวขึ้นไปถูกไหมทุกคน ที่เจ็ดดาวขึ้นไปเนี่ยฟิวชั่นซามาสึคือเอาไปใช้ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าถามว่าคือทำไมถึงต้องดาวสูงทุกคนหลักๆคือเป็นเพราะว่าตัวละครเนี้ยเป็นตัวละครที่มีเรื่องของเกรดโล่ใช่ไหมทุกคน เกรดโล่เนี่ย คือถ้าเราไม่ถึกพอเนี่ย เราจะไม่สามารถทน damage พอที่จะทำให้มันเต็มไงทุกคนและประเด็นคือฟิวชั่นสมาสึเนี่ยมันเต็มแล้วมันต้องต้องขอโดนตีอีกทีหนึ่งถูกไหมทุกคน แล้วมันเต็มช้าด้วยนะน่าจะตีประมาณ ห้าทีได้มั้งทุกคนถึงจะเต็มแล้วก็อีกทีหนึ่งถึงจะไอ้นี่น่าจะรวมๆกันอ่ะคือห้าทีตีสี่ทีแล้วก็ตีอีกทีหนึ่งนั่นแหละประมาณนั้นนะครับทุกคนไม่แน่ใจตัวเลขนะแต่ประมาณ สี่ถึงห้า ทีเนี่ยนะครับถึงจะเกรดเต็มแล้วพอเกรดเต็มแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้หยุด combo โดยสมบูรณ์หรอกนะครับมันลบคลิปห้าลบคีไปห้าสิบแล้วก็ตัดการ์ดไปสองใบใช่ไหมทุกคน ก็บางทีก็ไม่ได้หยุด combo หรอกแต่ก็พอจะใช้ได้พอจะใช้ช่วยหยุด combo ศัตรูได้บ้างนะครับแน่นอนว่าเกรดลุกของเขาเนี่ย ผมมองว่าตัวละครสีแดงหลายตัวเนี่ยส่วนใหญ่อะ เรื่องการทำ damage มันดีอยู่แล้วทุกคนเพราะว่าแน่นอนในจุดนี้สีเหลืองมันเยอะด้วยใช่ไหมแล้วก็ถ้าดาวสูงหน่อยเนี่ยการ์ดฟ้าแรงมากนะครับตัวละครเนี้ยคือเราใช้การ์ดฟ้ายิงตัวเหลืองดีๆเนี่ยตายได้เลยเหมือนกันนะครับก็ คือก็เป็นตัวละครที่โอเคเลยแหละนะครับโอเคอย่างไม่ต้องสืบเลยว่า <laughs> ว่าเป็นตัวละครที่แบบ เอาไปใช้ได้อะนะเอาไปใช้ได้นะครับทุกคนคือไม่ได้ perfect หรอกแต่เอาไปใช้ได้ถ้าดาวสูงหน่อยนะครับวงเล็บใหญ่ๆเลยนะฮะต้องดาวสูงหน่อยนะครับสำหรับฟิวชั่นสมาธิอยู่ที่ rank S นั่นเองนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมไม่ขาดตกบกพร่องใครใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวนะผมขอเช็คก่อนนะฮะโอเคเรื่องของ God Tier S Tier A Tier เนี่ยทุกคนค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวผมเสริมเรื่องตัวทางเลือกให้นิดนึงก่อนที่เราจะไปเรียงสิบอันดับแรกกันนะฮะโอเคก็ อ่ากาลิกจูเนียร์แน่นอนพอเอาไปใช้ได้แหละนะครับเป็นตัวทางเลือกนะฮะแล้วก็ Golden Frieza ใช้ได้นะครับทุกคนซุปเปอร์หมายเลขสิบเจ็ดเนี่ยก็ยังเป็นตัวละครที่คือแบบดีมากๆอย่างไม่ต้องสืบอะเนาะทุกคนเนาะเป็นตัวสีแดงที่แบบยังไงก็เก่งอะนะครับ แล้วก็เซลล์นี้ยังไม่รู้เนาะเซนไคเพิ่งมาวันนี้เลยนะครับผมก็คงต้องไปทดสอบอีกทีนะครับเรื่องของซูเปอร์เบโต้ก็โอเคพอใช้ได้นะครับไม่ได้ถึงกับแย่บิสโกฮังใช้ได้แน่นอนนะฮะ มีใครอีก โอเคทั้งตัวนี้ก็พอใช้ได้นะครับไม่ได้ถึงกับแย่เนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับ tier list แน่นอนว่ามาถึงช่วงที่สำคัญมากๆก็คือการจับจัดสิบอันดับคร่าวๆแหละนะทุกคนนะก็แน่นอนอย่างที่ผมบอกไปเพราะมันมีตัวดีๆมากๆผมเลยต้องต้องมาทำ tier แยกกันแบบนี้นะครับทุกคนแต่ถามว่าสิบ สิบอันดับในใจผมเนี่ยมีอยู่แล้วไหมมันก็มีอยู่แล้วคร่าวๆนะทุกคนคือแน่นอนบิสโกฮังเนี่ยอยู่อันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับแล้ว แน่นอนอันดับสองก็คงหนีไม่พ้นมาจินเบจิต้าอันดับสามก็ตัวนี้แหละดีแล้วนะครับแต่อันดับสี่เนี่ย อันดับสี่เนี่ยผมค่อนข้างลังเลแต่ผมจะให้เป็นคู่นี้แล้วกันนะครับผมว่าคู่นี้ทำงานได้ คือมันมันทำอะไรได้เยอะแยะไปหมดนะครับทุกคนมันสองชีวิตมันอะไรทีมมันก็ดีก็อดโกคูเนี่ยคือ ก็ยังไงก็ <laughs> ก็อดโกคูก็เก่งอะแต่ผมให้เป็นอันดับห้าแล้วกันนะครับทุกคนส่วนโกเทนคูสกับไดมาโกคูผมให้โกเทนคูสนำแล้วกันนะครับผมว่าความกว้างในการใช้งานโกเทนคูสสูงกว่านะฮะแต่ผมให้เบจิโต้เป็นอันดับหกดีกว่านะครับเบจิโต้เนี่ยอยู่ประมาณหกน่าจะดีกว่านะครับไดมาโกคูก็เป็นอันดับเจ็ดไปส่วนอันดับเก้าเนี่ยผมให้เป็น Super Saiyan สองโกฮังละกันนะครับแล้วก็อันดับสิบเนี่ย ทุกคน ได้เวลานั้นแล้วใช่ไหมทุกคนเราเราจะให้ใครเป็นอันดับสิบดีนะฮะคือ <laughs> คือเราต้องให้ตัวละครใหม่สุดของเกมหรือเปล่านะครับทุกคนอ่ะ อันนี้เป็นเป็นจุดที่หลายคนแบบสงสัยกันนะครับว่าผมจะอยากจะให้ตัวละครนี้เป็นระดับสิบหรือเปล่านะครับผมเคยเซลล์อยู่ว่าผมอาจจะไม่ให้ตัวนี้อยู่ติด top สิบเลยก็ได้นะครับแต่ว่า ผมผมว่านะทุกทุกคนฟิวชั่นสมาสึไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกนะฮะเอาอันดับสิบไปแหละนะครับเพราะว่า คือในจุดที่ meta เนี้ยมันสีเหลืองมันเต็มไปหมดอะฟิวชั่นสมาสึเราก็ยังหาประโยชน์ได้เยอะอยู่แหละนะครับทุกคนนี่ก็คือตัวละครที่ คือไม่ว่ายังไงก็ยังจะมีประโยชน์อยู่แหละนะฮะโดยไม่ต้องสืบเลยนะครับเพราะว่า ด้วยความว่าเป็นตัวสีแดงเนี่ยแหละนะครับและถ้าดาวสูงหน่อยเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่เขาได้นะฮะทุกคนก็นี่ก็คือ top สิบนั่นเองนะครับเรียงจากซ้ายไปขวาเนาะนี่ก็คือหนึ่งถึงห้านะครับส่วน S ก็เนี่ยหกถึงสิบก็คือตัวห้าตัวหน้านี่เองนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอจัดไอ้ตรงข้างหลังข้างหลังอีกนิดหนึ่งนะฮะอันนี้ให้ เอออันนี้เรียงแบบนี้ดีแล้วนะครับเทเลสโอเมก้าเชนลอนแล้วก็หมายเลขสิบเจ็ดส่วน rank A เนี่ยถามว่าใครเก่งสุดใน rank A ผมให้เป็นทามากามิละกันทามากามิเนี่ยถ้าเล่นกับทีมไดมาคือน่ารำคาญมากนะครับทุกคนแล้วลองลงมาก็จะเป็นเรื่องของ อ่าลองลงมาผมให้เป็นโรเซ่แล้วกันนะครับทุกคนโรเซ่เนี่ยก็ยังเป็นตัวละครที่ดีมากๆอยู่นะฮะโรเซ่สองตัวอยู่ด้วยกันไปเลยนะครับแล้วก็ ผมให้ให้ไมดีกว่าไคโอชินนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ โอเค อ่า Ultimate โกฮังเหนือทั้งตัวนี้นิดนึงนะครับโอเคประมาณนี้นะครับทุกคนส่วนตัวทางเลือกล่างสุดไม่ได้เรียงนะครับทุกคนคือมันตัวทางเลือกอะเนาะคือมีก็เอามาใช้ได้แหละนะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับ tier list ก็เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับลองทำอะไรใหม่ๆบ้างนะครับเพราะว่า หนึ่งถึงสิบ ไม่พอจริงๆทุกคนตัวละครเก่งเยอะมากนะครับ meta นี้นะฮะก็ ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับ tier list นี้นะครับก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะฮะสำหรับใครที่ดูชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป เจอกันครับ